ผงในพัสดุของแอมใช้แก้พิษไซยาไนด์ได้ เชื่อว่ามีความรู้ด้านเคมีเป็นอย่างดี เรื่องนี้เป็นอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ความคืบหน้าคดีนสออายุ สามสิบหก ปี ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และข้อหาลักทรัพย์นะครับด้วยการวางยาสลบไซยาไนด์หลังพบว่ามีผู้เสียชีวิตกว่า สิบ คนที่เชื่อมโยงกันนะครับ ล่าสุดรองศาสตราจารย์ดรวิรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์ออสอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในฐานะผู้ตรวจพิสูจน์หลักฐานเพื่อหาสารตัวยาไซยาไนด์ในวัตถุพยานคดี ก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ของอาจารย์นะครับ โดยระบุว่าคุณแอมนั้นมีความรู้ด้านเคมีอย่างดี ล่าสุดเนี่ยพัสดุที่สั่งซื้อสารเคมีตรวจสอบแล้ว เป็นสารชนิดหนึ่งฮะ ทางนี้ครับจากการอ้างอิงตามข้อมูลของคณะแพทย์ โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยพบว่าโซเดียมไทโอซัลเฟตเนี่ยมีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาครับ แล้วก็ให้สารชนิดหนึ่งแก่ไซยาไนด์ที่ถูกดึงออกมาจากไซโทโครม เพื่อเปลี่ยนไซยาไนด์ให้เป็นไทโอไซยาเนตซึ่งเป็นพิษน้อยกว่าและก็ถูกขับออกทางไต อาจารย์บอกว่าเป็นยาที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับใช้ร่วมกับไนไตรในผู้ป่วยที่เกิดภาวะเป็นพิษจากไซยาไนด์นะครับอ้าวเรื่องนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร แต่ก็ย้ำนะครับว่าสภาเภสัชบอกว่าไซยาไนด์นั้นไม่ใช่ยาครับแต่ว่าเป็นสารพิษนะครับ ดังนั้นก็มีการเรียกร้องนะครับว่าขอให้มีการกวาดล้างนะที่มา แหล่งในการซื้อแหล่งในการขายผ่านทางออนไลน์เป็นการเร่งด่วนด้วยนะครับ